Scottish Independence คำศัพท์คำแรกนะครับคือคำว่า Scotland คือประเทศสกอตแลนด์นั่นเองนะครับ Have you ever heard about Scotland? คำศัพท์คำที่สองนะครับคือคำว่า Scottish Scottish ก็คือชาวสกอตแลนด์ ต่อไปคำว่า independence independence เป็นคำนามนะครับ ลงท้ายด้วย ce แปลว่าเป็นอิสรภาพไม่เป็นเมืองขึ้นของใครครับ ต่อไปคำว่า majority majority เป็นคำนาม แปลว่าเสียงส่วนใหญ่หรือคนหมู่มาก แน่นอนว่าเมื่อมี majority ก็ย่อมมีคำนี้ครับ minority minority เสียงส่วนน้อยหรือชนกลุ่มน้อยครับ อันนี้มาเป็นพวงนิดนึงนะครับ in favor of in favor of แปลว่าเห็นดีเห็นงามด้วย Break หรือว่า breaking away from แปลว่าแยกออกจาก break breaking away from แยกออกจาก The rest of the rest of ที่เหลืออยู่นะครับ มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่า remain The United Kingdom หรือ the UK นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย 4 ประเทศคือ อังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ และไอร์แลนด์เหนือครับ คำนี้ becoming นะครับมาจากคำว่า become แปลว่ากลายมาเป็นนะครับ เช่น becoming the UK คำนี้อ่านว่า independent นะครับ เป็น adjective นะครับ ก็มีความหมายเช่นเดียวกัน คือเป็นเอกราชไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร คำนี้อ่านว่า according to according to แปลว่าอ้างถึงนะครับ according to the Bible อย่างนี้เป็นต้นอ้างถึงไบเบิล อ่านว่า a poll a poll คงคุ้นกันดีนะครับ poll ของสวนดุสิต poll ของ ABAC อย่างเงี้ยนะครับ แบบสำรวจความคิดเห็น อ่านว่า anniversary anniversary แปลว่าครบรอบหรือการครบรอบนะครับ ครบรอบแต่งงานก็ได้นะครับ หรือครบรอบอะไรก็ได้ จริงๆแล้ว act แปลว่าแสดงนะครับ แต่ในบทที่เราอ่านเนี่ยนะครับ เนื้อเรื่องที่เราอ่าน the act จะหมายถึงกฎหมายนะครับ หมายถึงกฎหมายนะครับ the act ต่อไปคำว่า which นะครับ เป็น conjunction เป็นคำเชื่อมนะครับ แปลว่าอันที่ซึ่ง which อันที่ซึ่งนะครับ คำต่อไปอ่านว่า united united มาจากคำว่า unite แปลว่ารวมกัน หรือสามัคคีก็ได้นะครับ คำนี้อ่านว่า a pair a pair แปลว่าหนึ่งคู่ หรือคู่หนึ่งนะครับ เช่น a pair of socks คำนี้อ่านว่า parliament parliament นะครับ แปลว่ารัฐสภานะครับ คำนี้อ่านว่า passed passed นะครับ แปลว่าผ่านนะครับ ในบทที่เราอ่านนี้จะหมายถึงการผ่านกฎหมายหรือผ่านกฎหมายนั่นเอง คำนี้อ่านว่า came into effect หรือว่า come into effect แปลว่ามีผลบังคับใช้ ก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อีกคำหนึ่งนะครับ คำนี้คำว่า create created นะครับ แปลว่าสร้างขึ้น ทำให้เกิดขึ้น คำนี้อ่านว่า both both แปลว่าทั้งสองนะครับ คำนี้อ่านว่า country ถ้าเป็นพหูพจน์ออกเสียงเป็น countries เปลี่ยน y เป็น i เติม es แปลว่าประเทศหรือรัฐชาติ คำนี้อ่านว่า dissolve dissolve ว่ายุบสลายหรือละลาย ในที่นี้เราใช้กับ parliament ก็คือยุบสภานะครับ dissolve replace คำนี้อ่านว่า replace นะครับ แปลว่าแทนที่ ถ้าตาม grammar verb to be และก็ตามด้วยคำว่า replace เติม ed นะครับ จะแปลว่าถูกแทนที่ครับ คำนี้ออกเสียงแบบบ้านๆเลยนะครับ Westminster Westminster เป็นชื่อสถานที่นะครับ ย่านใจกลางกรุงลอนดอน คำนี้อ่านว่า support support แปลว่าสนับสนุนนะครับ เป็นกริยา ถ้าเป็นคำนามอาจจะเป็น supporter ผู้สนับสนุนอย่างเงี้ยก็ได้ คำนี้ไม่ใช่ดูถูกนะครับ the first time the first time แปลว่าครั้งแรกนะครับ Do you have your first time? คำนี้อ่านว่า since since แปลว่าตั้งแต่นะครับ หรือบางทีก็อาจจะแปลว่า เพราะว่าใช้เหมือน because ก็ได้ ในบริบทนี้แปลว่าตั้งแต่ คำนี้อ่านว่า separation separation มาจากคำกริยาคำว่า separate แปลว่าแบ่งแยกหรือการแบ่งแยกนะครับ คำนี้ไฮโซนะครับนิดนึง devolution devolution การกระจายอำนาจจากส่วนกลางไปสู่ส่วนภูมิภาค Disillusion disillusion คือปรากฏการณ์ตาสว่าง หรือปรากฏการณ์ที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งที่มันควรจะเป็นอย่างถูกต้องนะครับ ไม่มีภาพลวงตาปรากฏอยู่ คำนี้อ่านว่า power power แปลว่าพลังหรืออำนาจนะครับ รัฐบาลขึ้นมาก็มี power ทันทีอย่างเงี้ย คำนี้อ่านว่า election election แปลว่าการเลือกตั้งนะครับ ถ้าเปลี่ยนตัว L เป็นตัว R เมื่อไหร่ได้เรื่องทันทีเลยนะครับ คำนี้อ่านว่า result result คือผลลัพธ์หรือผลที่ตามมา Nationalist Party Nationalist Party แปลว่าพรรคชาตินิยมนะครับ เป็นชื่อพรรคการเมืองพรรคหนึ่งในสกอตแลนด์ อีกพรรคการเมืองหนึ่งนะครับ พรรคคู่แข่งมีชื่อว่า Labour Party Labour Party Labour มาจากแรงงานนั้นน่าจะแปลว่าพรรคแรงงานนะครับ คำนี้มาเป็นพวงนะครับ make progress make progress แปลว่าสร้างความก้าวหน้า make แปลว่าทำ progress แปลว่าก้าวหน้า คำนี้อ่านว่า further further แปลว่าทำให้ขยายแผ่ออกไปหรือแปลว่าสนับสนุนส่งเสริมก็ได้นะครับ คำนี้ cause นะครับ เป็นคำนามก็ได้เป็นกริยาก็ได้ cause แปลว่าสาเหตุมูลเหตุนะครับ ถ้าเป็นกริยาก็จะแปลว่าเป็นเหตุทำให้เกิด คำนี้เรียนมาแล้วในบทที่แล้วนะครับ อ่านว่า against แรงๆนะครับ against against ต่อต้านหรือว่าสู้กับ คำนี้นะครับ become became become กลายมาเป็น Many people become disillusioned. Believe believe นะครับ แปลว่าเชื่อนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นตัว F สะกดจะอ่านว่า belief แปลว่าความเชื่อ Failed fail แปลว่าล้มเหลว ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เช่น the government failed to do something คำนี้ deliver deliver คือส่งให้ถึงที่หรือพาไป เช่น พิซซ่า delivery คือการส่งพิซซ่าถึงบ้าน คำนี้ opinion opinion แปลว่าความคิดเห็นนะครับ Do you have any opinion? คำนี้นักเรียนจะเห็นบ่อยมากในการขึ้นต้นประโยคนะครับ In fact in fact แปลว่าตามจริงแล้ว โดยข้อเท็จจริงแล้ว อันนี้คำศัพท์ป .5 นิดนึงนะครับ keep keep แปลว่าเก็บรักษาไว้นะครับ เก็บไว้ Please keep the money กรุณาเก็บเงินไว้ สำหรับบทนี้นะครับเราก็มีคำศัพท์ให้เรียนรู้กันถึง 49 ตัวนะครับ กรุณาท่องคำศัพท์เตรียมสอบให้ได้ด้วยนะครับ อ่านในเรื่องที่ให้ไปแล้วก็ตอบคำถามทั้ง 7 ข้อนะครับ Bye for now.